สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกล คนสว่าง แรงงานไทยในไต้หวันครับมื้อนี้ผมจะพามา รีวิวร้านค้าไทยนะครับ อยู่แถวๆฟงเหยียนที่ผมเฮ็ดงานนะครับอ่าเพิ่นก็เป็นคนไทยนะครับ เพิ่น ได้แฟนคนอินโดนะครับส่วนมากเขาจะเอิ้นว่าร้านอินโดนะครับก็จะขายอาหารไทย ขนมนมเนยทุกอย่างนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งนะครับว่ามีอย่างเนี้ยนะครับนี่ครับหน้าร้านเราเป็นซี่นะครับ ผมชื่อร้านป่าตั้มนะครับไปเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งข้างในกันเลยครับ ป่าพี่น้องเดี๋ยวพาพาไปเบิ่งครับเข้าไปเบิ่งข้างในนะครับ ว่าเพิ่นมีอย่างเนี้ยนะครับ ผมนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังขายของอยู่นะยังบ่กวนเพิ่นนะครับ ผม เอ่อนี่ครับร้านเพิ่นก็จะมีขายทุกอย่างครับผมนะครับ เป็นของไทยเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ว่าสิเป็นนะครับเบิ่งไกลๆปลากระป๋องชูรสน้ำปลารสดี อ่าพวกหอมพวกอย่างก็มีนะครับ ผมพวกหอมนะครับ มีมาทุกอย่างนะพี่น้องนะครับ อ่าปลาโลกปลาร้านะครับโอ้ได้อย่างเลยนะครับข้าวเจ้าข้าวเหนียวที่อยู่โซนพุ่นนะครับอ่าเดี๋ยวสิแพนให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่มนะครับข้างในนี่ก็จะมี นี่ครับ ให้บ่ต้องเปิดหรอกเนาะนะครับเดี๋ยวเห็นอยู่นะครับ เป็นมะพริกมะฮุ่งนะครับ ผมมะเขือเปิดก็ได้พี่น้องนี่ ครับผมมะพริกมะฮุ่งมะเขือนะครับ ผม อ่าหลายอย่างมามาโซนนี้นะครับโซนนี้ก็จะเป็น ของอินโดนะครับมาเบิ่ง จะเป็นพวกซอสพวกอย่างเป็นของอินโดนะครับ ผม เออนี่ครับผม มีทุกอย่าง ครับผมร้านก็อยู่แถวฟงเหยียนนะครับ ผมอ่านี่ก็เป็นโกแขพี่น้องนะครับ ของขบเคี้ยวนะครับ ผมประมาณนี้นี่น้ำหอมก็มีนะครับโซนน้ำหอมเขา นะครับโซนน้ำหอมผมผมซื้อไปแล้วอันนึงนะครับ ตัวนี้นะครับหอมดีอยู่นะครับ ผม อ่ารองเท้าแตะก็มีนี่พี่น้องนี่นี่ถ้าใครผมมีรองเท้าใส่นะครับรองเท้าแตะนะครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องครับผม เบิ่งเรื่อยๆเลยนะครับขออนุญาตได้ปลาเด้อครับผมอ๋อครับปลาเพิ่นยุ่งอยู่ครับช่วงนี้นี่ก็เป็นขนมขบเคี้ยวพี่น้องนะครับ เป็น บ่รู้ว่าอย่างละนะครับ เป็น ข้าวขบเคี้ยวขนมขบเคี้ยวกรอบนะครับ นี่ ลงมาทางใต้นี่ตัวนี้ก็จะเป็นใบ โอ้แม่นใบอย่างผมก็บ่รู้นะครับปลา นี่ปลาฮิโกะนะครับ ผม อ่าปลาฮิโกะเก้าสิบห้าเหรียญนะครับ ผมไต้หวันนะครับปลาฮิโกะ ขนมขบเคี้ยวนะครับอ่าอ่ามาโซนนี้นี่ครับมีฮอต ตู้คาราโอเกะนี่พี่น้องตู้คาราโอเกะนะครับผม อ่าผมมาลองแล้วรอบนึงนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นมาม่า อันนี้มาม่าอินโดป่ะเพื่อน อันนี้เป็นเป็นมาม่าอินโดนะครับผม เป็นมาม่าอินโดนะครับผม ข้างล่างนี้ก็จะเป็นพวก แปรงสีฟันนะครับผมอ่าแปรงสีฟันยาสีฟันสบู่นะครับนี่ อ่านี่ก็เป็นครีมนวดนะครับผมอ่าครีมนวดครีมอย่างนะครับอ่า มาไปเรื่อยๆครับผมหมุนไปเรื่อยๆอันนี้จะเป็นไข่โอ้ไข่เมื่อละปลาเอ้ยนี่ไข่เมื่อแล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผม อ่าร้านนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องกันเนาะ นี่นะครับเอาเบิ้งนะครับนี่ครับผมเป็น ร้านค้าให้เดี๋ยวเพิ่นว่างก่อนเดี๋ยวสิไป ถามปลาเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นอยู่จังหวัดใดมาตอนใดนะครับเดี๋ยวเพิ่นขายของก่อนพี่น้องตอนนี้อ่าให้เบิ้งหน้าร้านประมาณนี้นะครับผม อ่า โอเคอ่าเดี๋ยวสักหน่อย เพิ่นขายของแล้วเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เพิ่นครับโอเคครับ